สวัสดีท่านผู้ชม สบายดีพี่น้องป้องปายเบิดสุขุสุคนพี่น้องจ๋า เมื่อกี้ก็ฝนได้ตกลงมา ประมาณ 10 กว่านาทีพี่น้อง ตอนนี้ก็เริ่มเอื้อนเริ่มเซาแล้ว ตกแป๊บเดียวพี่น้อง ก็บ่แฮงปานใดเนาะ น้ำก็เริ่มหงเริ่มหยัง
สบายดีป้าลุง
ไปเลาะหาหยัง ถามเลาะหาเบิ่งน้ำบ่ พุ้น ไปทางพุ้น เบิ่งในทางพุ้น น้ำเลือดไหลเด้อพี่น้อง แต่เก่าเนี่ยมันสิอังอยู่หน้าบ้านนี่แหละ แต่ว่าปีนี้ถมสูง มันก็เลยไหลลงพุ้นเนาะ มึงแน่ แต่ว่ามันตกบ่โดน คันตกสิโดนๆ แน่ก็คือสิน้ำเต็มไฮ่เต็มคัน อันนี้ตกแป๊บเดียวประมาณ 10 กว่านาที ตอนนี้ก็ยังตกรินอยู่เด้อพี่น้องจ๋า บรรยากาศชุ่มฉ่ำหลังฝนตกเนาะ หญ้าก็เริ่มเขียวขึ้นมา แปลกหูแปลกตา หลังจากที่แห้งแล้งมาหลายเดือน เบิ่งแน่ น้ำเริ่มไหลเด้ แต่ไฮ่นาก็บ่ทันอัง ดินก็เริ่มอิ่มน้ำแล้ว แต่ว่าฝนมันบ่ตกต่อเนื่องเนาะ หลายมื้อจั่งตกเทื่อหนึ่ง นี่ หน้าแล้งก็แห้งแล้งว่าซั่น หญ้าก็จนตาย หน้าฝนก็แนมไปแล้วก็มีแต่น้ำ ไปย่าง ญาติมันยังไป ย่างไปพุ้น งูก็ออกหากินพี่น้องจ๋า ฝนตกงูก็ออก ไปย่าง เด้ ไฮ่นากำลังเริ่มมีน้ำ หลายคนพะนะ เวลาแห้งแล้งคือแห้งโพดแห้งโพ แห้งบ่มีน้ำ แห้งจนบ่มีอิหยังเนาะ บัดหน้าฝนเพราะว่าปลามาแต่ไสโพดโพว่าซั่น ยามปลาลงโต่งเนาะพี่น้อง คิดฮอดบรรยากาศแบบนั้น น้ำมันกำลังไหลเนาะ แต่มันตกแป๊บเดียว คันฝนตกแล้วบรรยากาศดีบ่ฮ้อน ยามมีน้ำจังซี่น้ำก็ไหลลงพุ้นแหละ ไหลลงห้วยลงฮ่อง ปลาก็ขึ้นมาวางไข่แถวไฮ่นาพี่น้อง ประเภทปลานา ปลาข่อ ปลาดุก ปลาเข็งจังซี่ มันก็ขึ้นมาวางไข่ ยามปลาลงมันก็ลงเนาะ แต่ว่าปลาอันอื่นก็บ่มีดอก มีแต่ปลานา ปลาดุก ปลาข่อ ปลาเข็ง ว่าแต่น้ำมีเนาะ มันขึ้นมาเองมัน อีกบ่ดน คันฝนตกอีกรอบแบบน้ำเต็มไฮ่เต็มคันก็สิได้ตกกล้าแล้วพี่น้อง มันฮอดฤดูเฮ็ดนาแล้วเนาะ ช่วงเดือนพฤษภาแหละเขาเจ้าตกกล้า นี่ อันนี้สิเป็นตะกร้า ตกบ่สมกับมืด มืดดำจนบ่เห็นหยัง ตกมาแป๊บเดียว พอแข้งเปียก คันตกดนกว่านี้ก็สิน้ำเต็มไฮ่เต็มคันอยู่ เพราะว่าดินมันอิ่มน้ำแล้ว อันนี้เป็นตะกร้ายายลีเด้ ยามตกกล้าหว่านกล้าเพิ่นก็หว่านแถวนี้แหละ 3-4 ไฮ่ น้ำกำลังไหล กอหน่อไม้กำลังเขียวพี่น้อง นี่ ใกล้สิได้ออกหน่อแล้ว ฝนตก บรรยากาศหลังฝนตก ดีแต่ฝนตกบ่ลม ฟ้าบ่ค่อยแตก ส่วนใหญ่ฝนตกใหม่นี่ฟ้าแตกฟ้าฮ้องเด้ เป็นตาย้าน อันนี้ก็ฮ้องธรรมดาอยู่ นี่ อันนี้จะเป็นสระน้ำเจแหล่เนาะ สระน้ำคู่แฝด มันแห้ง แต่ว่านี่ฝนตกลงมาใหม่เด้ น้ำยังเหลือหน่อยเดียว นี่ ตกก็ไหลลงมาเพิ่ม เพราะน้ำมันก็ไหลลงมาต่ำ นี่ล่ะ
น้ำไหลเลย ตะกี้บ่ได้มีน้ำ
เออ แถวนี้แต่เก่าบ่มีน้ำเด้ มีแต่น้ำหันหน่อยเดียว ฟ้าฮ้องรึมๆ ริมๆ น้ำกำลังไหล พอหยุดตก จะแม่นฝน พอดีตกมาหามันเขาเจ้าพี่น้องจ๋า เขาเจ้าปลูกมันกันเนาะ หังกะลงมัน ฝนมาตกใส่กะเริ่มป่งยอดเริ่มเขียวแล้ว อันนี้เป็นที่ของเจแหล่เนาะ พุ้นแหละ ขึ้นไปฮอดเถียงนาเพิ่นพุ้น นี่ น้ำกำลังไหล สวนมันเขาเจ้าสวนบักใหญ่หนึ่งพี่น้องนี่ เขาเจ้าปลูกมัน แต่ว่ากำลังเขียวเด้ กำลังอันแตกยอดเพราะฝนตก ซุมื้อนี้บ้านบ่าวหมีก็เริ่มบ่ค่อยมีป่าปานใดแล้ว เขาเจ้านิยมปลูกมันกันหลาย 2 ปีแล้ว เริ่มสิบ่มีป่าหาเห็ดแล้ว ไผมีที่ก็เบิกที่ปลูกมัน น้ำในเดิ่นมันไหลลงมาพี้เบิดเนาะ นี่มันสิมีคลองไหลลงมา เห็นบ่ ช่วงอันแห้งๆ แล้งๆ แดดๆ อะ หญ้าก็ตายเบิดเด้ พอฝนตกแค่รอบสองรอบก็เริ่มเขียวขึ้นมา งัวก็เริ่มมีหญ้ากินแล้ว บรรยากาศชุ่มฉ่ำ แต่มันก็ยังมืดฝนอยู่เด้พี่น้อง ว่ามื้อแลงมันสิตกมาอีกรอบบ่ เบิ่งแหน่ โงนฝนน่ะ มืดมืดอยู่เด้ มันมืดฝนอยู่ บ่เห็นแสงตะเวน เห็ดบดออกฝนตกเนาะ มันเปียกมันซุ่ม แม่น้องเมยเก็บก็ได้หลายเติบอยู่ ได้ประมาณถ้วยสองถ้วย เห็ดบด แต่อีกบ่กี่มื้อเห็ดปวกก็น่าสิออกกันละ น้ำเริ่มอัง คิดเห็นบรรยากาศช่วงปลาลงโต่ง ว่าแต่ฝนตกลงไปยามโต่งก่อนเด้ น้ำไหลจักหน่อยปลามันก็ลงแล้ว ยามปลาลงเนาะ ช่วงนี้เป็นยามปลาขึ้น คันฝนตกแฮงก็ปลามันสิขึ้นวางไข่ ฝนตก ตอนนี้ก็ตกปล่อยๆ เด้อพี่น้องนี่ มันก็ตกปอกแปกปอกแปกอยู่แต่บ่แฮง อ้าว คือพากันหนีอันเจ๊แหล่ขึ้นเถียงไปแล้วเหรอ ย่านฟ้าฮ้องฟ้าแตกบ่
ยังแต่
สบายดี ฟ้าฮ้องฟ้าแตกมันก็จะตก
ฟ้าฮ้องฟ้าแตกพันนี้ขึ้นไปอยู่เถียงเบิด ป๋าเจ๊แหล่อยู่ผู้เดียว ท่านผู้ชม นี่ อยู่สองเฒ่า เอา มามื้อก่อนจ่มว่าฮ้อน บัดพอฝนตกพัดตุ้มผ้าบัดที่นี่ เป็นจั่งใดหนาวบ่บัดนี้ เอา เอา บ่แม่นเป็นไข้แล้วบ่ หึ นี่แหละ ฝนสิตกแดดสิออก นางก็นอนอยู่นี่ นอนฟังเสียงฝน
บรรยากาศดีเว้ย
บรรยากาศดี แต่ว่าก็อากาศเย็นๆ ได้ฝนตก ดีแต่บ่ลม คันลมแฮงนางก็เอาผ้านี่ลงกั้นไว้นี่ ลงมานี่เด็กๆ มาเลยพี่น้อง หญ้าเขียวแล้วเด้ คุณ ลุกเองได้แล้วบ่นี่เหรอ ยัง นางก็อาศัยสามีนางพยุง ลุกพยุงย่าง แต่ว่ายากก็ตอนลุกนี่แหละ
แม่น
ถ้านั่งนางก็เริ่มนั่งได้ปกติแล้วเนาะ ย่างก็ย่างได้อยู่ แต่ว่าก็ อันนี้
กระตากผลไม้
ผลไม้หายไปไหนหมดแล้วทำ หมดแล้ว
ของมาฝากเป็นพวงตีนบ่
กินข้าวกับหยังพ่อใจ ฮะ ไปแม่ไปกินแกงหน่อไม้นำยายรวย ยายรวยกำลังกินแกงหน่อไม้
แกงหน่อไม้ บ่ใส่แป้งนัวใส่
กินกับต้มอึ่ง แกงหน่อไม้ก็ใส่น้ำตาลว่าซั่น ให้ก็แม่นเฮ็ดหวานหน่อไม้ น้ำตาลทรายขาวหั่นเด้ เพิ่นว่าอันคิดว่าเป็นอันผงชูรส เพิ่นเลยเทใส่อัน
สองบ่วง
<laughs> ใส่ทัพพีหนึ่ง มันเลยหวาน บัดนี้เพิ่นว่า เอ้า มันคือหวานว่าซั่น ก็เลยฮู้ว่าเจ้าของใส่น้ำตาล
ก็คือบ่กินน้ำลาว
จะแม่นยายรวย แกงหน่อไม้ใส่น้ำตาล
เจ้าค่ะ เอาหามันยาวกว่านี้ได้ หาแผ่นแบบยาวๆ
แม่จะมาแล้วจะตัด
เนื้อกำลังลง
โอ้ย ฝนบ่ตกแฮงเนาะ เดี๋ยวสิพาเด็กๆลงไปลัดป่า
ใช่ เมื่อคืนผู้โดยสาร
เขาว่าอันพวกอันผายที่มีน้ำมีปลาน่ะ มันขึ้นเด้ เวลาน้ำไหลลงสิ
ใช่ ผู้โดยสารขึ้นมา
เออ มันบืน ปลาบืนขึ้นวางไข่
มื้อนี้ฝนตก
ตกก็ได้บ่สมกับมืด มืดเด้ว่าซั่น มืดจนบ่เห็นอิหยัง ฮ้ายก็แม่นสิโยดมาบึ้มๆ บ่แล้วพาเอิดๆ มาหน่อยเดียวพอไปมิดซีรี คันมันตกเคิงกว่านี้ก็สิอันนั้นอยู่เนาะ อันนี้น้ำกำลังแบบ กำลังไหล น้ำในไฮ่นากำลังมี มันตกบ่แฮง คันตกแฮงจักเทื่อหนึ่งก็คือสิอันนี้แล้ว เดี๋ยวฝนตกก็สิได้พากันไปสอนฮวกสอนแมงดาพี่น้อง เมื่อวานยายรุ่นเพิ่นไปสอนแมงดา เพิ่นได้จักโต ได้สองโตบ่ ในผายลุ่มเนี่ย พุ้น หม่องเฮาเคยไปสอนอยู่พุ้น ท่งนาตาสมพรน่ะ แมงดาหลายเด้ ฝนตกแมงดา กบเขียดก็วางไข่ มันเป็นฤดูวางไข่เนาะ ปูปลาคือกันเด้ กะปูก็เริ่มวางไข่ ฝนตกใหม่เนี่ย เออ ข้อยก็นึกว่าสิแบบบึ้มๆ มา เอิดๆ มาแป๊บเดียว เพราะว่าเบิดมิดซีรี บ่ได้เข้าโรงเรียนรอบบ่ายบ่ เออ จิหล่อตัวใหญ่แล้วเบิ่งฮะ นี่พี่น้อง จิโปมมาแต่ไสนี่
ฝนตกมันท่วมมันนะ
นี่ ฝนตกแล้วมันออกจากรู เพราะว่าน้ำท่วมรู พี่น้อง จิโปมน่ะเริ่มสิได้ขุดแล้วเด้นี่ เนาะ บ่ คันฝนตกมีหญ้าแบบนี้มันใหญ่ไวเนาะ มันกินหญ้า อันนี้ฝนทางกระตกบ่กี่รอบมึงแน่ จิโปมคุยหลายหลายแถวอัน นี่ เอาเมื่อคืนไปเยืองบ่ซิมอน ไผจะไปเซลๆ นะ โอ้ย ยายรุ่นก็ไป เขาเจ้าว่าได้อยู่เด้ แมงกินูน
เอาไว้จุดนี้
คันฝนตกมาแฮงๆ มันก็บ่ได้อึดแนวกินดอกเนาะ หน่อไม้ เห็ด จิหล่อ จินา จิ้งหรีดไปค่ะ เอาเห็ดก็เริ่ม เห็ดข้อเห็ดเผิ่งออกก็ได้ เริ่มออกแล้ว เห็ดปวกก็บ่กี่มื้อน่าสิออกอยู่เด้
เห็ดเผิ่งก็ไปหาปลาพุ่นนะ
เอาก็เขาเก็บอยู่ หามันบ่หลาย แต่เห็ดบดน่ะออกแล้ว
แล้วเห็ดบด ไปหาเห็ดโปโลโล
คุยจิโปมน่ะหลายโพดแถวเดินนี่
เอามาแกง
มื้อนี้ฝนตกเป็ดไปเล่นน้ำแซวๆ
น้ำ
ไม่ใช่
งัวก็ฮ้อง นางก็เริ่มดีขึ้นเรื่อยๆ ก็เริ่มปกติแล้วล่ะเนาะ เพอบาดแผลมันเริ่มแห้ง เริ่ม
แม่น ก็เริ่มยาน
มื้อนี้วันหยังทำ
เสาร์ เสาร์
เจ้าคือบ่ได้ไปนำแม่
แม่ก็ไปพาป้าไปห้องหมอ
เอาคือแม่จะไปตัดคืนมานะ
แม่น้องทำกับพ่อน้องทำกับพาป้าไปหาหมอ เจ็บท้องอีกแล้ว
คือบ่เห็นขับรถไถ คือบ่เห็นรถไถกลับมาเลย
แถมเฮาขี่รถจักรมาก่อนเราก็
ญาติพี่น้อง น้องทำ
กับดักกิโล กับดักกิโลมา
มันสิตาย ปล่อยไป
พี่น้องจ๋า เดี๋ยวมาฮอดนี้ก็สิขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้เนาะ พ้อกันคลิปหน้าพี่น้อง ขอบคุณทุกกำลังใจ อีกบ่กี่วันถัดไปก็จะได้ไปหาเห็ดแล้ว ออกแท้รอบนี้นะ เพราะว่ามันซุ่มเด้ มันตกมาหลายรอบแล้ว ไปแล้วพี่น้อง สบายดี
สบายดี
ฝนตกป่าก็เริ่มเขียวเด้
เตรียมใส่โอซีด้วย ใส่โอซี โอซี ใส่โอซี